เปิด มาแล้ว
เปิดสวยนะ
ครับผม เปิดแม่นด้วยนะฮะตอนนี้กำลังสูสีอยู่
ดูสิคู่นี้โอ้มันนี่นะไม่ใช่งอกงอกแงเอาพูดนั้นเดือดเลยเออเขาจะได้
เปลี่ยนกลับมาเป็นลูกทุ่มของหนองนกเขานะครับ
เรียนหลังได้บาส มาเออบอลยิงเลย
มาแล้ว
เต้ดิ
ใช่แล้วโอ้โห เบอร์แปดเบอร์โป๊ะ
โอ้
ครับผม มาแล้วมาแล้วแม่
เต้รอจังหวะแถวสอง เออบาสบาสรอเร็วเลยฟิลิป เก็บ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 บอลเก็บ เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล
อ่า
เร็ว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 อย่าหันหลังให้บอลอย่าหันอย่าหันหลังให้บอล
ประกาศนะครับ ฟุตบอลคิวคิวสิบเจ็ดนะครับ
เออ บอลยิงเลย
มาแล้ว มาแล้วโอ้โห มองเพื่อน
เตะเตะเข้า
อืม
พยายามทุ่มทุ่มบอลไปข้างหน้า
บอลเข้าสนามอีกแล้วครับบอลเข้าสนาม
ตอนนี้ประตูออกไปแล้ว เปิดขึ้นมานะครับ
เตะทีถึงโกเลย
ถึงเพื่อนหรือเปล่า
โดมพร้อมดิ
ตอนนี้เพื่อนเอาบอลลงได้
ได้วังน้ำเย็นนะบอลอยู่ที่วังน้ำเย็น
ทำยังไง
เฮ้ยโดมระวังหลังนะ
ทำยังไง แม่
โดนสไลด์ทุบ
เก็บฮาร์ดเจ็ดใจเย็น
เปิดขึ้นมา
ดีฮาร์ดดี
เขายังบุกอยู่ครับตอนนี้
ให้หนึ่งสองดิ
หนองนกเขายังบุกอยู่ เข้ามาแล้วบาโอ้
เปลี่ยนฝั่งมา
โอ้ยด่าไงเนี่ย
ฮาร์ด
มาแล้วตอนนี้ทุกทุก
เขายิง
ได้เลยเลยเลยเออเอาไปหา
โอ้ดูเดือดมากครับคู่นี้
หน่อย ดูเราสองไว้โดมดูเราสองไว้
ต่อไปแล้ววะ มีเสมอมันแน่มีเสมอมันแน่
ฮาร์ดได้บอลแล้ว
แบ่งกันไปคนละสองแต้มนะครับ
คู่ต่อไป รอบแรกที่ได้เป็น โอ้หยดน้ำใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฮาร์ดระวังตรงกลางนะ
ซัตตารีใช่ไหมเนี่ย
ระวังตรงกลางเออตุ้นตุ้น เออ
ซัตตารี
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยน ชนะสามสอง
โอเคซัตตารี เอฟ ซี เจอกับ ออฟบางพระสูง เฮ้ย โอ้โห
ตุ้นถึงถึง
ส่งมือ ส่งซิกด้วยเอาสู้เลยลูก
โอ้โห
มาตูนมา
เออเอาลูกเตะกับแข่งแล้วนะเออ ซัตรีสีเขียวใช่ไหม ถูกถูกไหมโอเค เขาจะกันจูเนียร์ สีดำ
สีน้ำเงิน
ไหนอ่ะ เอาวิ่งวิ่งหนีใช่ไหม
อ่า ครับผม
พอตูนพอ
ใช่
เอา
เหนื่อย
ใช่
ช่วงนี้เราเจอกับบอลผสมของซัตรี
สอง
ครับผม
มีทั้งหญิงและชาย
ดูหน้ามันนะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เออ
ผลการฝึกซ้อมว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเรา
ใจเย็น
ลองดู
ให้หาได้เออ
เขาจะกันจูเนียร์ ถึงแต่ละท่านไอ้ถุงเท้าส้มๆอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยหลังดันสูงเฮ้ย
พูดไปพูดยันสองทุ่มเลยแข่งยันสองทุ่ม
ระวังระวังอ่ะ
โอ้โห
พูดไป
ทุ่มดี
สงสงสัยถ้า
นักบอลเตะหลุย
มีโออิชิข้างหลังเยอะนี่สงสัยจะไม่ถึงสองทุ่มนะฮะ
ไปเจอ
การเก็บบอลไว้ที่ตัวนี่มันลำบาก เข้าในเหมือนเดิม ให้ให้ไป หลังได้เออ ไล่เร็วได้เร็วโดมเสียบอลแล้วไล่เลย อากลับเร็วอากลับตำแหน่งเร็ว
ฟุตบอลในงานพร้อมแล้วนะครับสำหรับชุดสีเขียวนะครับนั่นคือซัตตารีเอฟซีนะครับ
ครับผม อ่า
เออเป็นฟุตบอลผสม ใช่และยิ่ง
ครับ
เดี๋ยวการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะฮะ
ช่วงนี้อยู่ระหว่าง วอร์มเครื่องอยู่นะครับโอ้โห
ตอนนี้เรามีการวอร์มเครื่องอยู่ขอทุกท่านที่วอร์มเครื่อง
ครับพี่นี้ครับมาน้องๆ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนะครับ
อ๋อไป
ตรงตรงนี้
เออ
ต้นไม้ใช่ไหมครับ
เหยียดไว้
ครับเนี่ย นี่นี่นี่ตรงตรงตรงห่วง
อ๋อตรงห่วงนะ
อ่าตรงห่วง
มีรูออกอยู่โอเค
อ่า ขอถ่ายรูปน้องๆหน่อยเลยนะครับ
ขอบคุณครับตรงห่วงใหญ่เออ
ระวังระหว่างกลาง
นะครับเต้
เออ
ตอนให้ไวสวยอ่ะ แทงเลย
เพื่อนคำช่องแล้วออกบอลไวเลยไม่
เอาแล้วนะครับคู่นี้
ไปแต่หนึ่งสองทำไม
เขาจะกันจูเนียร์กับ
มันเล่นยาก
จูเนียร์เนี่ย
อ่ะอย่าให้พลิกดิ อย่าเสียเหลี่ยมดิ
อืม
จูเนียร์เนี่ย
อ่ะอย่าให้พลิกดิ อย่าเสียเหลี่ยมดิ
มาพร้อมแล้ว มีการความเลี้ยงหาคนเคลียร์บอล ความความเลี้ยงหาคนเคลียร์บอลมาพูดได้ทีได้เป็นเคลียร์ผู้แรกจึ๊กจักเออเจ้าเด้อเขาจะการเคลียร์ เห็นปะ
กลางครับ
กรรมการที่ใช้เขาจะกันได้
อยากเข้าพวดสิรีเลย์สิอยากเข้าพวดรีเลย์เข้า
เก็บเก็บบอล เฮ้ยอ่ะ เกมรับว่ะ
อ่ะการแข่งขัน เอฟซีหน่อยครับ แล้วก็เขาชะกันจูเนียร์ครับผมขอส่งคนดังๆเลยคร
กล้าเล่น เล่นจับยิง
ับ
กำลังจะเริ่มการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ
เออ
อ่ะอย่าเข้าบนนะ
ตอนนี้เขาชะกันเราเก็บตัวปี๊บ
หายถึงให้ถึง
ต่อโดยเขาชนะเอฟ อ่าเขาชนะจูเนียร์นะครับ อ๋อหยอกนะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอาไปทำไมแล้ว
สำหรับสัปดาห์นี้เป็นบอลผสมนะครับเป็นหญิงและชาย
พี่เปิดเลย
มาแล้วครับตาลีบุกขึ้นมานะครับบุกขึ้นมาเองโอ้โห
เปิดแล้วต้องเปิดแล้ว ได้กินเล่นนะ
แต่
เต้ถึงเต้ถึงถึงเลยเต้เอาคนหน้าถึง
ภาพนี้ใจสกัดนะ เป็นลูกเตะมุม
อาถึงอาถึง
ของซับตาลีนะครับ
ตูนตูนตูน เต้เข้าต่อเออ เฮ้ย
เปิดเข้ามา แม่ไม่มีใคร
เอาทับตาลียิงเลยไปทับตาลีเลยอ่าโดนสกัดไปโดนเขาชะกันเขาชะกัน
เอา
ตูน
เก็บให้ได้
ซับตาลีเปิดขึ้นมาให้เพื่อน
เขาชะกันจูเนียร์
ติดเขาจะกัน
สกัดไปได้
นะครับ